มาได้ด้วยครับเอาละครับฮาร์เบอร์หนีมาได้แล้วให้เข้าในมาจากราวุธวางเท้าซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เต็มเต็มข้อเลยครับครับ ตั้งป้อมเปิด บอลลึก กิตติคุณเอาบวกกันซ้ายได้ยิงเอาเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งถ้าจะมีอีกมุมหนึ่งเนี่ยเท่าที่เห็นคือบอลตกใส่มือขวามามุดนะครับ
ครับ
นั่นนะฮะอ่า
อ่าก็เป็นแฮนด์บอลด้วย
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ยืนยันว่ายังหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับหนองบัวก็ไม่เสียประตูครับ
ครับ สเต็ปโยกแล้วเปิดมาได้โคคนเดียวเลยครับโอ้โหลูกนี้ มามามุด ทางขวาของบียูบอลจากริมเส้นครอสใส่แล้วได้โขกลูกนี้ไม่ได้เก็บตกวางเท้าเอียงยิงครับโอ้โหฟิลิปเป้ โอ้โหบอลจะเข้าอยู่แล้ว
แต่ดูจากลักษณะที่ กางออกมาเนี่ย
อืม
มันไป
ดูครับ
ใช่ครับมันไปขวาง วิถีของ มามูดนะครับโอ้โหเต็มเต็มเลยในลีก
โอ้โห แล้ววิ่งเข้ามาแปะโอ้โหมุมดิกเลยครับ มา สองประตูต่อหนึ่งครับ มามูดเอาละครับมามูดเปิดมาเดียวเดียวแล้วชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โห ชิงจู่โจมเร็วของทรูแบ อีซาโยกมาซัดโอ้โหแล้วลูกนี้เอาได้ครับมาสองสาม
โอ้โหมาข้ามเอา แต่ว่า ว่าตัดกลับมาอีกทีนึงเกือบมีสี่นะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินคุณชัยเลิกเป่าจบเกมนะครับ